พ่อจะเด่นทางเมตตาจิ้งจกกับน้ำมัน
อืม
เป็นน้ำมันหอมมันจะเป็นเมตตาค้าขายอะไรนะครับ
อืมลูกศิษย์ลูกหาเยอะไหม
เยอะครับแนวแบบค้าขายเยอะ
ไม่นั้นก็เอาเชือกล่มมาต่อกล้อง ส่องพระ
ยินว่าหลวงปู่เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าที่จังหวัดชัยนาทครับมากราบหลวงปู่ครับผมแล้วก็มาเช่าวัตถุบูชาครับ
สวัสดีครับ เนื่องจากที่ทางทีมงานของเอศักดาคม เราได้ต้นขนุนตาพลายมาแล้วใช่ไหมครับได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อพิมพ์ดังที่ประกาศไปแล้ว วันนี้จะเป็นครั้งแรกของผมเอศักดาคมและทีมงานนะครับ ที่ได้มากราบหลวงพ่อท่านครั้งแรกเลยนะครับ เป็นครั้งแรกของผมด้วยนะครับ เราไปกราบท่านแล้วก็สอบถามประวัติความเป็นมาท่านเลยดีกว่าครับ
เออเอาขอความสุขความเจริญต้องมีญาติโยม
สาธุครับ ครับ หลวงพ่อพิมพ์นะครับ พระครูวิมลปัญญาภรณ์นะครับกราบนมัสการครับหลวงพ่อครับ
เออเจริญสุขโยม
เอ่อไหนๆเรามาทำรายการของหลวงพ่อแล้วก็ยังไงอยากจะเรียนถามเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของหลวงพ่อสักนิดนึงครับสาธุ
อ๋อได้เป็นไรโยมถาม คือสมัยก่อนเนี่ยพออยู่วังทองลูก
จังหวัด
ไปบวชอยู่กับ หลวงพ่อโคบหลวงพ่อพระโควิจารณ์สุภกิจอำเภอวังทอง
อืม ครับ
วัดวังทองวรารามลูก
อืม
แล้วมาตอนหลังพออยู่ที่นั่นมาพอสองสามปี แล้วพอก็เป็นโรคปวดท้อง
อืม
แล้วก็ย้ายจากนั้นไปอยู่ <coughs> กับหลวงพ่อนายวัดบันแจงปีพศสองพันห้าร้อยสิบสี่
อืมหลวงพ่อหน่ายที่ทำจิ้งจกสองหางอะไรนี้ใช่ไหมครับ
นั่นแหละใช่อาจารย์ศักยันต์ที่มีชื่อเสียงมาก
อ๋อสาธุ อ๋อ
ท่านมาสร้างโบสถ์ไว้ที่วัดในปีพศสองพันห้าร้อยสิบสองลูก
อ๋อวัดนี้คือหลวงพ่อหน่ายจัดสร้าง
เพราะว่าญาติท่านอยู่ที่นี่เยอะ
อ๋อสาธุครับ
<coughs> มาสร้างที่นี่ แล้วท่านก็อยู่ที่โน่นไปไปมามาลูกแล้วก็มาเปิดสักยันต์ที่นี่บ้าง
ครับ อืม
ไปไปมามาแล้วก็สักที่วัดบันแจ้งมาหลวงพ่อก็ไปอยู่เรียนกับท่าน
อืม
ไปอยู่ก็ไปได้รับความเมตตาจากพี่แหวงลูกหลานเคยท่าน
สาธุ
ให้หัดเขียนขอมหัดลงตะกรุด
อืม
ไม่ได้สักกับเขาลูก อยู่กับพี่แหวงทำอยู่อย่างนั้น
อืม
ลงยันอย่างเดียวเขียนคาถาพยัญชนะคละ แล้วให้ท่านเป็นคนปลุก แล้วมาตอนหลังนี่ก็
อืม
อาจารย์ประเวศที่อยู่ปัจจุบันนี่ก็เป็นอาจารย์สักยันต์ตอนนั้นยังไม่ได้มาอยู่
ครับ
มาแต่งงานกับลูกสาวพี่แหวงแล้วชื่อสมาง
อืม
เสร็จแล้วก็มาหัดเรียนเขียนขอมแล้วก็สักยันต์คู่กับตจิต ก็อยู่อย่างนั้นด้วยกันมาเหมือนพี่เหมือนน้องช่วยเหลือกันมาแต่หลวงพ่อเองก็สักอย่างเขียนอย่างเดียวลูก
ครับ
จนกระทั่งมาปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดลูกปลายปี เพราะว่าโบสถ์ที่ยังไม่แล้วเสร็จ พระก็ไม่มีบ้านก็น้อยเดียว
อืม
ท่านก็บอกว่าคุณพิมพ์ ญาติโยมก็เซ็นรายชื่อเป็นหางว่าวมันเรียกขอให้คุณกลับ ไปช่วยดูแลโบสถ์ให้หน่อย
อืม
โดยท่านก็บอกว่า เอาละคุณละเรียนพอแล้วได้ไปทุกอย่าง
อืม
ไปช่วยดูแลหน่อยเพราะผมอยู่ที่นี่นานๆจะไปสักทีหนึ่งไปช่วยดูแลให้หน่อย
อืม
แล้วก็มาปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปด ไอ้เราก็ไม่เป็นอะไรเลยลูกนะ
ครับ
งานการก็ไม่เป็นมาเขาก็จับให้เป็นเจ้าวาด
อืม
แต่พ่อก็ไม่เอาเป็นเจ้าวาดเพราะไม่ชอบ
อืม
จนกระทั่งให้รักษาการแทนนะเขาก็ฝังลูกนิมิตปิดทองกัน มีวัดเดียวลูกในประเทศไทยที่ฝังลูกนิมิตขาดทุน
เหรอครับโอ้โห
โอ้ ดังมากเลย
เออมีฝั่งลูกนิมิตขาดทุน
ขนาดไปซื้อไปซื้อไปซื้อของเขา วัดไหนเนี่ยอาจารย์ว่าวัดพฤกษวรรณโอ้ไม่ไปแล้วไม่มีรถขับรถเอาตังไปทวงตังเขาว่างั้น โอ้โหดังระดับประเทศเลย
สาธุ ขาดทุนดังเลยดังเลยนะครับ
โอ้ดังมากเลยดังนี่ก็ผู้ผู้ดังแบบเดียวอันนี้ดังโดย จิตใต้สำนึกของคนทำยังไงขาดทุนได้อะ
<laughs> ถือว่าเป็นค่าโฆษณาครับหลวงพ่อ
โอ้โหขาดทุนเลยเราก็เป็นเด็กเนาะ
ครับ เออ
ไม่ไปเอาที่ไหนก็ไปพึ่ง เป็นหนี้เขาสมัยนั้นเจ็ดหมื่นสามพันหกร้อย
โอ้สมัยนั้นก็เยอะนะครับ
หกสิบห้าบาท
สมัยปีหนึ่งแปดประมาณนั้นใช่ไหมครับ
มันหนึ่งแปดลูกขาดทุนหมดเลย
โอ้โห
ก็ทำไงก็ขาดทุนไม่มีตังค์ทำอ่ะ
ครับ
ก็เป็นหนี้เขา วัดก็ไม่มีพระ เหลือเราองค์เดียว
อืม
แล้วก็ไปเจอได้พึ่งบารมีก็ไปหาคุณอุบลรัตนประเสริฐนะ
อืมครับ
ลูกน้องประสิทธิ์กาญจนวัฒน์โคตงหมง
อ๋อการจนะ
เขารับภาระเลย
สาธุ
แล้วก็มาเที่ยวหนึ่งมาก็ลงพ่อหน่ายขึ้นรถไฟมา มาก็มาต่อรองกับเจ้าของเงินเขา
ครับ
ร้านสีทั้งหาตะบันินนะ เขาบอกเอาอย่างนี้นะผมไม่รู้เรื่องเลย
ครับ
ผมสงสารอาจารย์ท่านก็อยู่กับท่านมานาน ท่านเที่ยวไปเที่ยวมาหลายเที่ยวก็ไม่บอกว่าเป็นหนี้
อืม
จนมาหลังผมก็เลยถามอาจารย์ถามจริงๆเถอะมาอาทิตย์นึงครั้งนึงครึ่งเดือนครั้ง มีปัญหาอะไรบอกผมมาเลย ก็บอกความเป็นจริงให้แกฟัง
อืม
แกก็เอาละไม่เป็นไรนะอาจารย์นะทำใจดีๆ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปหาหลวงพ่อหาย
ครับ
ไปคุยกับท่าน อันนี้นะผมขอรับเลย รับทั้งหมดเลยเจ็ดหมื่นสี่พันหกร้อย
อืมสาธุ ครับ
ห้าบาท รับใช้หนี้ให้มาก็ไปหาหลวงพ่อนาย ลุงลุงก็บอกเออดีจังอุบลช่วยจันพิมพ์หน่อยเถอะ บนสุดท้ายแล้วก็มารถไฟกัน มาลงแล้วก็เข้ารถไปรับแล้วก็มาเรียกเจ้าของทองเขามา
อืม
ทางที่ทั้งหายังอยู่ปัจจุบันแต่พวกเขาตายแล้ว
ครับ
บอกว่าเอาอย่างนี้นะงานเงินนั้นเนี่ยทางวัดอาจารย์นะไม่รู้เรื่องหรอก เขาเอาไปหมดแล้ว มาติดผมนี่
ครับอืม
ผมรับใช้หนี้ให้วัดทั้งหมดเลย เจ้าของทองร้องไห้
อืมตอนนั้นหลวงพ่อยังหนุ่มๆอยู่เลยใช่ไหมครับตอนนั้นอายุประมาณเท่าไหร่
ยังไม่ถึงนี่แล้วยังไม่ถึงนี่เออ
<laughs> แน่นอนครับ
แล้วก็ร้องไห้ลดให้หมื่นนึง
อ๋อสาธุ
แล้วก็มาเอาผ้าป่ามาทอดลูกเอากฐินมาทอด
ครับ อืม
โครงเดียวเหลือ ในระหว่างขึ้นรถไฟนั้นนะไอ้ลังสาดนะ
อืม
ลังสาดนะมันไม่ดีเขาซื้อนะคนที่แปดนี่ว่าลงไปเปลี่ยนลังสาด
ครับ อืม
ฉันรถออกพอดีเลยเชื่อไหม
อ๋อ
ลุงลุงทั้งก็นั่งมาในรถด้วยแต่ถ้าทางฉันเนี่ยรอรับอยู่ที่หอไก่ เอาเรือไป ก็กะสนุกกันมานะ พอรถออกแล้วแกวิ่งอ่ะวิ่งมาคว้าเลยเขาก็บอกอย่าวิ่งวิ่งคว้าผิดลงไปเลย นอนลาบไปเลยเขาก็ยืนบอกอย่ายกนะอย่ายกหัวนะยกหัวนะเขายกธงแดงรถหยุดแกก็คานมาตรงนี้เขียวเลยนึกว่าเป็นศพไปแล้วบุญนักเลยไม่เป็นไรมีหลวงพ่อโสธร
อืม อ๋อ อ๋อ
ไอ้ตรงนี้เป็นเล็บอะตรงหน้าอกนะ
อ๋อสาธุ
คล้องอยู่องค์เดียวรอดตายมาแล้วก็ไม่ได้เล่นอะไรก็เลยมาทอดไทยนี่เขานึกว่าจะเอาศพมาฝังกันแล้ว
อ๋อ <laughs> ผมว่าเคยครับอืม
แกรอดตายลุงลุงนั้นบอกว่าเนี่ยบุญใหญ่ นั่นนั่นแหละแล้วคนไทยนี่เขามานั่นก็พอก็เลยมาบูรณะเรื่อยมาแล้วปลูกป่าไม้อะไรทำอะไรเรื่อยมา
อืม
แล้วก็ไปพรรษาก็ ตาท่านเจาะอย่างที่เล่าให้ฟังแล้วนะ
ครับครับ
นั่นแหละแล้วก็ไปปลงผมให้ท่านดังภาพเห็นนะ
อืมสาธุ
ปีเดือนนึงก็ไปครั้งครั้งในระหว่างพรรษา
อืม
ไปไปไปรถเท้าวันฟาร์มนครสวรรค์นะไปลงหลังวัด กลางคืน
อ๋ออันนั้นก็คือหลวงพ่อหน่ายใช่ไหมครับ
น่า ไปปลงผม
แล้วหลวงพ่อหน่าย ก็เป็นศิษย์สายตรงของ
หลวงปู่สุข
หลวงปู่สุขวัดประคองมะขามเฒ่านะครับก็จะเป็นหลวงปู่สุขแล้วก็มาเป็นหลวงพ่อหน่ายเนาะที่ดังในเรื่องจิ้งจกสองหางหลวงปู่สุขก็ดังอยู่แล้วแหละเราคงไม่ต้องพูดถึงแล้วก็มาเป็น
อ่า เออ อ่าใช่นั่นนะ อ่าใช่ครูบาอาจารย์
หลวงพ่อพิมพ์ตอนนี้ที่ที่ที่เราอยู่กับท่าน
อ่า ก็อยู่ถ่ายทอดมาก็เรียนมาด้วยกันก็พี่แหวงพี่แหวงก็เป็นคนแนะนำให้ก็เรียนมาด้วยกันนั่นแหละ
ครับ
แต่เขาเป็นคนสอนเรา
อืม
แล้วมาเวทเวทนี่ก็ถือว่าเป็นลูกเขยหลานเขยก็ชอบพอกันมาอยู่ตอนนี้มันก็ยังสักอยู่แต่ก็แย่
ครับ อืม
แล้วพ่อก็เลยมาทำวัดทำวาเรื่อยเฉยมาได้รับความอุปถัมภ์และบารมีของท่าน
อืมสาธุ
แล้วก็ซื้อที่ซื้อทางขยายแต่ว่าพ่อชอบป่า
อืมสาธุ
ใจมาในเรื่องทางป่าพวกอย่างอื่นไม่เคยจะสนใจชอบธรรมชาติลูก
อืมครับนี่หลวงพ่ออยู่จำวัดอยู่วัดเดียวเลยยาวเลยใช่ไหมครับ
แล้ว ยามาถึงนี้ไม่ได้ไปไหนนะสมัยก่อนก็ไปเดินธุดงค์ไปแล้วอยู่ถ้ำอยู่อะไรไป
โอ้สาธุ ครับ
วิเวกไปสิบห้าวันมั่ง
อืม
ยี่สิบวันมั่งไปอยู่ถ้ำแล้วก็แถวแคมสนนะ
ครับ
ไปอยู่แคมสนมั่งแล้วก็เท้าทศรสนี่มั่งนางทิพย์สองมั่ง
อืม
ที่ที่ที่เนินมะปราง ไปอยู่ที่นั่น
อืม
แล้วก็มาอยู่ที่วัด ไม่ได้ไปทางไหนแล้วก็มาก่อสร้าง
ครับ
เป็นณปัจจุบันที่ลูกเห็นก็อยู่อย่างนี้นะ
ครับ
ได้อาศัยแรงศรัทธาจากญาติโยมช่วยกัน
สาธุเราก็เคยได้ยิน ชื่อเสียงของหลวงพ่อมา
อืม
มากมายนะครับก็พอดีทางผมได้ได้ต้นขนุนตายพลายอย่างที่กราบเรียนหลวงพ่อนะครับแล้วก็มีน้องในกลุ่มแนะนำมาว่าหลวงพ่อท่านเนี่ยจะเก่งในเรื่องของสายอะไร
อ่า อ่า
เมตตามหานิยม
เมตตา เมตตาค้าขายเมตตานิยมใช่ครับ
เมตตาเมตตาเมตตาอะไรไม่เกินหรอก
ใช่ครับแล้วก็น่าจะเข้ากับไอ้ต้นขนุนของเรานะครับชื่อขนุนด้วยแล้วก็ได้เมตตาก็เลยได้หลวงพ่อพิมพ์ท่านมาเป็นองค์ปลุกเสก
เออ เออ มันหล่นอ่ะ อ่า มันเป็นชื่อลูกชื่อขนุนชื่อไม้มงคล
สาธุ ครับ
แต่ว่าเราก็ต้องทำของเราเองลูก
อืม อืมสาธุ
ทำเองดีชั่วอยู่ที่เราทำกันทำแล้วก็ให้มันได้ประโยชน์
สาธุครับ
ทั้งส่วนตนและผู้อื่นทำแล้วไม่กระทบกระเทือนตนเองและผู้อื่นทำแล้วก็ให้สบายใจ
อืม
ทุกอย่างนะลูก มันอยู่ที่ผัสสะอยู่ที่อารมณ์ที่ปากของคน
สาธุครับ
นะคนเราที่ทุกข์นี่ไม่ใช่ทุกข์อะไรเพราะว่าการสัมผัสผัสสะเป็นสมุทัยทำให้ทุกข์เกิดเขาชมลูกว่าดีลูกก็ชอบใจ
ครับ
พอเขาติว่าเราไม่ดีเราก็เสียใจ
เสียใจ
แต่แล้วมันมีอะไรบ้างไหมตรงนั้น
อืมไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรมันก็ว่างเปล่าเพราะฉะนั้นทำตรงนี้ให้ได้นะรักษาจิตตัวเอง
ครับ สาธุครับ
แล้วก็รักษาใจตัวเอง อย่าไปโกรธอย่าไปเครียดแล้วทุกอย่างมันมีอยู่อย่างนี้ประจำโลกของคนที่มีกิเลส
ครับ
แต่เราก็มีแต่เราก็ต้องรู้มันมีนะดีก็ไม่มี
ครับ
ไอ้ที่ว่ามีบดีเพราะมีเราจะได้รู้ว่ามันมีนานหรือไม่นานนานหรือไม่นานในใจเรานะที่ไม่ชอบใจ
อืม
ถ้ามันนานเนี่ยแสดงว่าเรายังใช้ไม่ได้
อืม
ต้องเอาออกไปให้มันมีมันมีแล้วโอ้ กูยังยังอยู่อีกเยอะนะวันเนี่ยกูยังไม่ผูกอาฆาตก็อยู่เราก็มาปรับปรุงจิตเราจิตเรามันก็จะดี
เพื่ออืม
สมมุติ ลูกเห็นต้นกล้วยไหมลูก
เห็นครับสาธุ
ถามว่าข้างในมันขาวไหม
ขาวครับ
ทำไมใจถึงข้างขาว
อืม
ทำไมใจถึงข้างใน ตัดเลยแล้วก็ลอกออก ลอกลอก
เหมือนจิตของเรานะครับ
เออ เราก็ละไปนะลอกตัวนี้คือละละที่จิตเราละไปละไป
ละกิเลสไป สาธุ
อันนี้ก็ลอกลอกไปขาวโจ๊ะเลย
อืม
แกงส้มกินอร่อยจิ้มปลาร้าสับก็อร่อย
<laughs> สาธุครับ
อ๋ออร่อยมากเลยล่ะคนเราเนี่ยโดยมากอ่ะมันทำลายจิตตัวเอง
อืม
พอเห็นมันได้อะไรกันมาเลย
ไปยึดเอาแต่เปลือกนะครับอืม
ก็คนก็ต้องไปต้องไปจากเปลือกก่อนที่
ใช่ครับ
มะปรางยังมีเปลือกหุ้มเลย
<laughs>
เออแล้วเราจะกินในมันก็ลอกออกไปมันจะได้สวยงาม
สาธุครับ อืม
ทุกอย่างลูกถ้าลูกทำได้อย่างนี้เจริญ
สาธุครับ
เจริญมากเลยลูก
ครับ
ให้มันมีถ้าโมโหอ่ะเราจะรู้ว่าเออกูยังไม่หมดหรือว่ายังอยู่เยอะเราจะได้ทิ้งวางไป
ครับ อืม
อย่างพ่อที่พูดเล่นๆมัน เจ็บนิดหน่อยเดี๋ยวก็หายถ้าเจ็บใจนานจังเลย
อืมสาธุ
เชื่อเปล่า
ใช่ครับ
อ๋อ เจ็บใจจังมันเจ็บตรงไหนใจอารมณ์
เราไปยึดเองอะนะครับอืม
เออมันก็ต้องยึดอะถ้าขึ้น ขึ้นรถไฟแล้วไม่ต้องไปโหนมันก็ชนกันแต่โหนแล้วก็โหนนะมันมีจังหวะ
อืม
เข้าใจไหมโหนอยู่กับที่
ครับ อืม
แล้วมันจะเป็นเรามองทุกอย่างมันเป็นคุณธรรมหมดเป็นธรรมะพอปลูกป่านะพอเอาธรรมะในป่านะมาสอนใจตัวเอง
สาธุ
พอไม่ได้ไปเรียนนะครับแล้วหาไปเรียนมาเป็น
อืม
แต่สนทนาได้เพราะมาจากปฏิบัติ
อืมรู้จักรู้จักการปฏิบัติของจริงนะครับ
ทุกอย่างลูกจะมีอย่างเดียวไม่ได้
ครับ
ปฏิบัติอย่างเดียวก็ไม่ได้ไม้ต้นหนึ่งถามลูกมันมีอะไรมั่ง มีแก่น
ครับ
แก่นอยู่ได้เพราะอะไร
อืม
อยู่ได้เพราะกระพี้เพราะเปลือกเพราะสะเก็ด
ทุกอย่างก็ต้องรวมกัน
ด้านนอกนี่ก็ เป็นเมตตาแผ่ รัศมีใบต้นเล็กต้นน้อยก็ได้อาศัยร่ม
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
และต้นเล็กต้นน้อยนี่ก็ได้อาศัยร่มแล้วไอ้ต้นใหญ่นี่อาศัยมันนะ
อืม
มัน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 อกมันปกคลุมความชื้นไว้ให้นะ
ครับ
มันเอื้อประโยชน์กันอาศัยซึ่งเรียกอัญญมัญญะปัญญาเกิดขึ้นตรงนี้
อืมสาธุ
เพราะฉะนั้นเราจะไปมอง ไอ้คนนี้ไม่ดีไม่ได้
ครับ
มัน พอจะพูดให้ฟัง ลูกเห็นตะปูไหม
เห็นครับ
มันทำไมถึงยึดติดกันหมดได้นะ
ต้องโดนค้อนตอก
อืม
มันค้อนตอกมาตอกไปเนี่ยฟังบ่อยๆมันยาเกิดของเล็กมันยึดของใหญ่อยู่นะ
อืมครับ
ตอกมัดคานะเส้นน้อยๆเนี่ยเอาไปทำตรงทำอะไรได้ไม่ได้
อืม
มันใช้เฉพาะของมันเอาหลับไปมัดยึดเหนี่ยว
อืม
ตะปูก็เอาไปตอกให้มันยึดติดกันเพราะสอนโยมนั่งกรรมฐาน
ครับ อืม
มันเป็นประโยชน์เพราะฉะนั้นอย่าไปดูตรงนั้นดูประโยชน์ที่มันได้
สาธุครับ ครับ อืม
ประโยชน์ของมันมีในตัวมันแต่ให้มันถูกที่
ครับ อืมสาธุ
ใช่ป่ะลูกแล้วตรงนี้มันจะเห็นผลเลยมันใช้มันถูกที่ลูก
ครับอืม
เอามีดบางไปเสี่ยงมาทูได้ไหมถามว่า
เออ
มีดบางบอกมะนาวเนี่ย
ครับไม่ได้ใช่
ไม่ได้ มันต้องขวาน
คือต้องใช้ให้ถูกงานให้ถูกหลัก
เนาะ เออนี่เนี่ยเขาบอกใช้ถูกทาง
ครับสาธุ
มีดก็เอาฝานมาโกดก็ใช้อะไอ้บาง
อืม
จะไปเทียบตากระทู้ให้ท่านกินเนาะ มันต้องเจาะต้องขวานต้องมีด ใช่ป่ะ
อืม
เนี่ย ธรรมะมันเกิดขึ้นจากธรรมชาติธรรมชาติมันพร้อมจะสอนเราแต่เราไม่ได้เอามันมาใช้
สาธุครับ อืม
ในครอบครัวถ้ามีคุณธรรมนะลูกมันมีเทวดาอยู่ในบ้าน
อืมครับ
เข้าใจกัน
ครับ
มันไม่มีใครแล้วที่จะดีตลอดผิดตลอดไม่มีลูก
ครับอืมครับ
ใช่ไหมมันเหมือนเหมือนกัน
ก็เดี๋ยววันนี้ยังไงเราก็
เออ
นำเอามวลสารที่เราจะพลีนำไปทำ
ได้เนี่ยพอเอาไว้ให้เนี่ยเนี่ยเอออันนี้นะผงแป้งของหลวงพ่อนาย
พระปิดตานะครับ สาธุครับครับ
ผงแป้งนะ
ครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็อันนั้นก็เขาได้มาโดยหาทิศทางไม่เจอแต่เขาเขียนไว้ว่า
อ๋อ
แม้แต่หลวงพ่อที่นั่นยังยังต้องใช้ของ
อ๋อสาธุครับ
ผสมนิดหน่อยเพื่อเป็นมงคล
อันนี้หลวงพ่อก็ได้มอบมวลสารให้เรานำไปร่วม
เออ อันเนี้ยผงแป้งนะแป้งหลวงพ่อนายผสมกันพอทำพระที่วัดเนี่ยเออมาบุญรักษา
จัดสร้างนะครับ ครับ สาธุครับหลวงพ่อครับ คราวนี้ก่อนที่เราจะลาขอพรหลวงพ่อให้กับทางเอศักดาคมแล้วก็ ผู้ชมด้วยนะครับ
อ้าว ท้ายที่สุดแห่งการสนทนา
ครับ
นะองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าสุขาสังฆสาสามัคคี ความสามัคคีความพร้อมเพรียงของหมู่คณะนำไปยังประโยชน์ให้สำเร็จ อย่างพวกเราทั้งหลายอยู่ในปัจจุบันนี้มีความสามัคคีซึ่งกันและกันรักใคร่กลมเกลียวกัน มีเมตตาจิตต่อกันและกันให้อภัยเป็นการให้อภัยให้ในสิ่งที่ไม่ต้องเป็นวัตถุเรียกว่าอภัยทานให้กันด้วยใจขอมีความสุขความเจริญกันทุกคนเอวังโหตุขอความสำเร็จจงมีแก่ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร
สาธุสาธุสาธุ ครับก่อนที่เราจะกลับลาก็จะขอ ร่วมทำบุญนะครับกับพระอาจารย์ เราก็คงจะได้มาทำบุญกับกับหลวงพ่อท่านเรื่อยๆแหละเนาะ
อ้าวแล้วแต่
อันนี้ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะมาทำเรื่อยๆนะครับหลวงพ่อครับ
เขาบอกว่าทำบุญครั้งแรกไม่ต้องแตกต้องทอนเนาะมีอะไรก็ทำไปเลย
<laughs> สาธุครับ
ก็เจริญสุขอายุวัณโณสุขังพลัง
ครับ
ขอให้มีกระตังเยอะๆอิ่มจังตังอยู่ครบคาถาพ่อ
สาธุครับ ครับ